พี่น้องที่อยู่ทางบ้านเราก็นัดหมายกันวันอังคารทุกวันอังคารใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า แม้ว่าวันนี้เนี่ยกระบวนการขั้นตอนทางกฎหมายเนี่ยมันจะผ่านชั้น คณะรัฐมนตรีไปแล้วโดยที่เขาไม่ได้ฟังเสียงของพี่น้องประชาชนใช่หรือเปล่า นะครับเขาก็ นำเรื่องนี้เข้าสู่สภาไปที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่สามที่ผ่านมา แต่ว่าเราก็ ด้วยความจุลมุนจุลเก เหตุที่พูดว่าจุลมุนจุลมุนจุลเกเพราะเนื่องจากว่าเขาบอกว่าจะเข้าวันที่เก้าใช่ไหมพี่น้อง อ่าทีนี้เขาก็เกรงว่าเราจะไปต่อต้านเราจะไปคัดค้าน เราจะไปแสดงประดังแสดงจุดยืนกันที่หน้าสภาอาจจะเกิดปัญหาทำให้กฎหมายนี่เข้าไม่ได้เขาก็เลยปรับเลื่อนมาเป็นวันที่สามเมษายนที่ผ่านมาอย่างที่เรารับรู้รับทราบกันแต่เราก็ ไม่ได้ลดละความพยายาม เราก็ไปกันที่หน้ารัฐสภาเมื่อวันที่สามที่ผ่านมาใช่ป่ะพี่น้อง จนในที่สุดเนี่ยก็มีข้อถกเถียงกันมากมายในรัฐสภา นะครับซึ่งช่วงเวลานั้นก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเหตุเกิดเหตุโศกนาฏกรรมแผ่นดินไหว นะครับเกิดขึ้นด้วยก็มีข้อถกเถียงจนในที่สุดเนี่ย กฎหมายฉบับนี้ก็ถูกเลื่อนออกไปไม่ได้รับการพิจารณาในชั้นของสภาผู้แทนราษฎร แต่เขาก็ยืนยันยืนยันยืนกรานชัดเจนว่าเขาจะนำเรื่องนี้เข้าวันที่เก้าเมษายนก็คือในวันพรุ่งนี้ ดังนั้นสิ่งที่เขาประกาศขึ้นมาความหมายก็คือว่าในยะความหมายที่เขาแถลงออกมาแบบนี้ทั้งส่วนที่เป็นรัฐบาลคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีรวมทั้งพรรคร่วมรัฐบาลทั้งหลาย ยืนยันชัดเจนว่าเขาไม่สนใจเสียงของพี่น้องประชาชน ก็สนใจแต่เพียงว่าถ้านายใหญ่พูดอย่างไรเขาก็ต้องทำแบบนั้นใช่หรือเปล่า เขาก็จะไปไอ้ได้ถึงขั้นนายใหญ่ออกมาประกาศบอกว่าถ้าไม่ใครไม่สนับสนุนกาสิโนก็ออกไป นี่คือคำขู่ ของผู้มีอำนาจ นอกรัฐบาล บอกว่าถ้าไม่สนับสนุนกฎหมายฉบับนี้ก็ไม่สมควรที่จะทำงานร่วมกัน ผมก็ส่งเสียงไปถึงพรรคร่วมรัฐบาลทั้งหลายว่า ความไม่เป็นธรรมความไม่ชอบธรรมทางสังคมเหล่านี้เนี่ย กับคำขู่เหล่านี้ ท่านจะเลือกแบบไหน จะเลือกยืนข้างนายใหญ่ที่วงการรัฐบาลกันอยู่ในปัจจุบันหรือคุณจะยืนเคียงข้างประเทศชาติหรือประชาชนคุณก็ต้องเลือกเอาใช่หรือเปล่าพี่น้องใช่หรือเปล่า เพราะเป็นคุณเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนอ้างประชาชนทุกเมื่อเชื่อวันพูดที่ไรก็เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน แต่สิ่งที่ทำนั้นมันขัดแย้งกับความเป็นจริงโดยสิ้นเชิงท่านไม่สนด้วยซ้ำไปว่ากระแสเสียงที่ออกมาคัดค้านในขณะนี้มันมากน้อยเพียงไหน นะครับดังนั้นผมคิดว่าสิ่งที่ เรากำลังกระทำกันอยู่ในขณะนี้จึงเป็นเรื่องที่ พวกเราจะต้องยืนหยัดมุ่งมั่นทำต่อไปซึ่งหลายท่านไปแล้วบอกว่าสังคมมันกลับเคลื่อนด้วยความดีแล้วก็คนดีแหละจะนำพาสังคมนี้ไปสู่เป้าหมายทิศทางที่เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนได้ ดังนั้นคนทำชั่วจะคิดดีเนี่ยไม่มีใช่หรือเปล่าพี่น้องใช่หรือเปล่า คนทำชั่วนี่จะคิดดีไม่มีเพราะฉะนั้นคนที่มันชั่วมันก็ชั่วตั้งแต่ต้นยันตายเลยครับพี่น้องที่รักทั้งหลายชั่วแล้วชั่วอีกชั่วแล้วชั่วเล่าชั่วทั้งโคตรมันก็ชั่วแบบนี้แหละพี่น้อง ดังนั้นเราก็อย่าไปคาดหวังกับพวกเขา และผมเองก็ สงสารนะสงสารนายกรัฐมนตรีคุณแพทองธารชินวัตร ด้านหนึ่งก็เป็นสุภาพสตรีตัวยังน้อยลูกยังอ่อน แต่ว่าเหมือนกับว่าถูกบีบบังคับให้มาทำหน้าที่ในการบริหารประเทศ ซึ่งไอ้นี่ผมคิดว่าคนที่เป็นพ่อคนที่เป็นแม่เนี่ยอำมหิตมากใช่หรือเปล่าพี่น้องใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า เพราะว่าเราเป็นพ่อเราเป็นแม่เนี่ย เราเลี้ยงลูกมาเรารู้ใช่ไหมว่าลูกเราเนี่ยมีศักยภาพแค่ไหนใช่หรือเปล่า จะทำอะไรได้หรือจะทำอะไรไม่ได้ใช่หรือเปล่าพี่น้อง ซึ่งรู้ตั้งรู้ไม่นี่ไม่ใช่รู้เฉพาะครอบครัว แต่ว่ารู้กันทั้งประเทศว่าคนมาเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นวันนี้เนี่ย ไม่มีศักยภาพในการนำพาประเทศนี้ไปได้ใช่หรือเปล่าพี่น้อง การพูดแต่ละครั้งการแถลงแต่ละทีก็มีองค์ประกอบหลายอย่างไม่ว่าจะข้างหน้าที่จะเป็น ไอแพด หรืออะไรก็แล้วแต่หรือองค์ประกอบที่เป็นรองนายกรัฐมนตรีและ รัฐมนตรีรวมทั้งข้าราชประจำชั้นบริหารทั้งหลายที่ยืนประกบเคียงข้างอยู่ตลอดระยะเวลา ไอ้นั่นเขาก็ทำกันไปแต่อีกด้านหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าไอ้นี่แหละเก้าหลักเกณฑ์หลักการทางสุภาษิตโบราณก็บอกว่าพ่อแม่รังแกฉันใช่หรือเปล่าพี่น้องใช่หรือเปล่า ผมเชื่อว่าคุณแพทองธารนี่ก็ทุกข์นะไม่ใช่ไม่ทุกข์ แต่จำเป็นที่จะต้องทำเพราะว่าคุณทักษิณเองผมก็คิดว่าวันนี้ก็หมดหน้าตักแล้วใช่หรือเปล่าพี่น้องใช่หรือเปล่า คือด้านหนึ่งก็หวังพึ่งพาใครไม่ได้ก็ไม่ไว้ใจใครในขณะนี้ใช่หรือเปล่า เพราะก่อนหน้านี้ก่อนที่จะตั้ง นายกรัฐมนตรีก่อนที่จะโหวตนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็มีเด็กแคนดิเดตหลายคน นะที่จะเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีได้แต่ว่าคุณทักษิณเองก็เลือก คุณแพทองธารชินวัตรซึ่งก็ไม่ผิด นะครับแต่ที่สำคัญคือว่ามันชอบธรรมและไปทำร้ายลูกของตนเองหรือไม่อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ เราเองก็เป็นห่วงห่วงใยนะครับและก็ที่สำคัญตัวนายกรัฐมนตรีเราก็รู้ว่าเป็นประมุขฝ่ายบริหาร ดังนั้นการดำเนินการการจัดการออกนโยบายออกกฎหมายใดๆก็แล้วแต่เนี่ยถ้าทำดีมันก็ดีใช่หรือเปล่าพี่น้องใช่หรือเปล่า ถ้าเขาทำดีเราจะออกมาทำไมใช่หรือเปล่าพี่น้องใช่หรือเปล่า ถ้าเราถ้าเขาทำดีพี่น้องประชาชนทั้งประเทศจะออกมาทำไมใช่หรือเปล่า เนี่ยพี่น้องจากใต้สุดเมื่อวานขึ้นรถไฟมาเดินทางจาก ป่าอันตรายทั้งหลายมาเพื่อที่จะยืนหยัดเจตจำนงที่ชัดเจนว่าเขาไม่เอากาสิโนใช่หรือเปล่า และวันนี้ก็ไม่ใช่เพียงแค่เวทีอย่างนี้ เวทีความไม่พึงพอใจมันเกิดขึ้นทั่วประเทศในขณะนี้ ดังนั้นถ้าสิ่งที่รัฐบาลจะยืนยันยืนหยัดที่จะทำต่อไปผมก็ท้าทายโดยตลอดนะ ถ้าคุณอยากทำคุณก็ทำไปเลยใช่หรือเปล่า เราก็มาสู้กันว่าพลังแห่งความดีกับพลังแห่งความชั่วไหนมันจะแน่กว่ากันใช่หรือเปล่าพี่น้องใช่หรือเปล่า เราไม่เคยคิดที่จะมีตำแหน่งแห่งหนใด เราไม่ต้องการที่จะเป็นรัฐมนตรีเราไม่ต้องการจะมีตำแหน่งใดเราต้องการเพียงเพียงประชาชนคนธรรมดาใช่หรือเปล่าพี่น้อง หากินอย่างสุจริตทำมาหากินประกอบสัมมาอาชีพอย่างสุจริต นะครับและเมื่อประเทศชาติมันประสบปัญหาก็ทุกครั้งเราก็จะออกมาทำหน้าที่เหล่านี้ นะครับซึ่งหลายคนก็ปรามาสบอกว่าคนที่มาต่อสู้ล้วนล้วนจะเป็นคนเก่าคนแก่ นะครับ ป้าเช็ดหมากนี่เต็มไปหมดเลยเขาดูถูกแบบนั้น แต่ผมก็ย้อนกลับว่าถ้าเราจะสู้จนตายมันจะมีปัญหาอะไรไหมใช่หรือเปล่า ถ้าเราจะสู้จนตายเพื่อรักษาบ้านรักษาเมืองมันจะหนักหัวใครไหมใช่หรือเปล่า ก็ไอ้พวกมึงก็ยังคนเดิมที่ชั่วเหมือนเดิมใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่ามึงก็ยังชั่ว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  มึงก็ชั่วยันทั้งโคตรเพราะนั้นเราก็ต้องสู้มันใช่หรือเปล่าพี่น้อง มันมีแค่นี้แหละชีวิตคนเรามีเท่านี้จริงๆไม่ดีมากมาย ต่อให้มีศักดิ์วาสนาร่ำรวยแค่ไหนก็แล้วแต่ท้ายสุดก็ตายใช่หรือเปล่า องค์ศาสดาทุกศาสดาก็ไม่มีใครอยู่รอดใช่หรือเปล่า บูพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ก็ท้ายสุดก็สวรรคตทุกคนใช่หรือเปล่า ไม่มีใครอยู่แล้วคนที่เป็นรัฐบาลต่อให้ร่ำรวยแค่ไหนก็ตายใช่หรือเปล่า เราเลือกเกิดไม่ได้พี่น้องที่รักทั้งหลาย แต่เราเลือกที่จะทำความดีก่อนตายได้ใช่หรือเปล่า และก็การทำความดีก่อนตายนั่นก็หมายความว่าเราเลือกที่จะตายแบบไหนก็ได้ใช่หรือเปล่าพี่น้อง เราจะเลือกตายแบบคนชั่ว ประกอบกรรมชั่วหรือเราจะเลือกตายแบบคนดีใช่หรือเปล่าพี่น้อง เพราะฉะนั้นวันนี้คือสิ่งที่เราเลือกแล้ว เมื่อเราเลือกแล้วก็ไม่มีประเด็นอะไรที่จะต้องกังวลสงสัยใช่หรือเปล่าเพราะถึงที่สุดแล้วทุกคนก็ตายทุกคนใช่หรือเปล่าพี่น้อง ดังนั้นชีวิตก่อนตายคุณจะทำอะไรนี่คือศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ นะครับซึ่งทุกศาสนาก็สอนแบบนี้ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นวันนี้วันพรุ่งนี้หรือวันไหนก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นประเด็นกาสิโนไม่ว่าจะประเด็นไหนก็แล้วแต่ถ้า รัฐบาลซึ่งไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไหนมาจากรูปการแบบไหนก็แล้วแต่ จะมาจากการเลือกตั้งจะมีอำนาจพิเศษจากไหนก็แล้วแต่ถ้ากระทำย่ำยีต่อพี่น้องประชาชนประชาชนก็มีสิทธิ์ในการลุกขึ้นต่อต้านและต่อสู้ใช่หรือเปล่าพี่น้อง ใช่หรือเปล่า เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราสู้มาสิ่งที่เรายืนหยัดมาทั้งเวทีอย่างนี้และหลายๆเวทีเนี่ยมันยืนยันชัดเจนว่าสิ่งที่เราทำมานั้นถูกต้องมาโดยตลอดใช่หรือเปล่า เพียงแต่ว่าการทำความดีนั้นมันต้องใช้เวลาในการพิสูจน์ใช่หรือเปล่าพี่น้องใช่หรือเปล่าเพราะเราไม่มีอาวุธเราไม่มีรถถังเราไม่มีอำนาจรัฐที่จะไปจัดการกับส่วนต่างๆเพื่อให้ตอบสนองต่อสิ่งที่เราทำได้เมื่อเป็นลักษณะเช่นนี้ เมื่อความดีมันต้องใช้เหตุใช้ผลใช้เวลาในการพิสูจน์มันก็จึงจำเป็นต้องใช้ระยะเวลาแต่ที่สุดแล้วความจริงก็คือความจริงใช่หรือเปล่าพี่น้องใช่หรือเปล่า เพราะฉะนั้นแม้จะเหนื่อยแม้จะหนักแค่ไหนก็แล้วแต่ดังนั้นคือสิ่งที่เราต้องยืนหยัดต่อไปใครจะได้เห็นด้วยเห็นต่างก็เป็นเรื่องของเขาใช่หรือเปล่าพี่น้องใช่หรือเปล่า ในระบอบประชาธิปไตยเราอย่าเอาประชาธิปไตยไว้กับตัวเองเช่นก่อนหน้านี้พรรคเพื่อไทยก็บอกว่าเขาคือฝ่ายประชาธิปไตยใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าก็ประกาศตลอดว่าเขาคือฝ่ายประชาธิปไตยเขาไม่เอากับฝ่ายเผด็จการใช่หรือเปล่า แต่ท้ายที่สุดเป็นยังไงพี่น้อง ความจริงก็คือความจริงเมื่ออำนาจมาอยู่ข้างหน้าเขาแสวงหาอำนาจเขาไม่สนใจว่าการเข้าถึงอำนาจการได้มาซึ่งอำนาจคือการรักษาไว้ซึ่งอำนาจนั้นจะใช้ความชั่วความดีมาประกอบกันแค่ไหนก็ไม่สนใจเขาต้องการเพียงแค่อำนาจเท่านั้นเองใช่หรือเปล่า เพราะเขาเชื่อว่าอำนาจจะดลบันดาลจะจัดการให้เขา สมประสงค์ในทุกสิ่งทุกอย่างได้วันนี้เขาก็ทำเช่นนั้นและผมเชื่อว่าเขาจะทำอีกเชื่อผมเชื่อหรือเปล่าเชื่อหรือเปล่า หมดกาสิโนไปสมมติว่ากัดหมดกาสิโนไปก็จะทำเรื่องอื่นอีกพี่น้องเชื่อหรือเปล่าเชื่อหรือเปล่าเพราะคนชั่วจะคิดดีไม่มีใช่หรือเปล่าพี่น้อง เพราะฉะนั้นวันนี้เราจึงปักหลักให้เขาได้เห็นว่าวันนี้เรื่องกาสิโนนี้ชัดเจนว่าเราไม่เอาและไม่ใช่เฉพาะเรา กองทัพธรรมคปทสปปสที่ยืนหยัดปักหลักพักค้านกันมาอย่างยาวนานจนจะถึงสถานการณ์ในขณะนี้มันเป็นบทพิสูจน์ว่าเราทำในสิ่งที่ถูกต้องใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า เพราะฉะนั้นเราก็จึงจำเป็นที่จะต้องทำต่อไปพี่น้องเกษตรกร ที่มาจากจังหวัดเนี่ยไปพักผ่อนอยู่ที่ วันปกติไปอยู่ที่กระทรวงการคลังผมก็ไปมา ไม่ใช่ไม่ไปปัญหาของพี่น้องเกษตรกรเล็กน้อยเท่านั้นเองไม่ได้เยอะแยะมากมายแต่มากันทุกวันอังคารการที่มาทุกวันอังคารก็แสดงว่ารัฐบาลมันไม่เซเยสใช่หรือเปล่าพี่น้องใช่หรือเปล่า เวลาภาคประชาชนจะมีเงื่อนไขหนึ่งสองสามสี่ห้าตั้งประนัดทำงานการประชุมนัดประชุมครั้งนี้เพื่อนัดประชุมครั้งหน้าอยู่แบบนี้ เราเจอสถานการณ์นี้บ่อยบนถนนเส้นนี้เราเดินมาทุกถนนในกรุงเทพมหานครเรารู้ว่ารัฐบาลซึ่งเป็นตัวแทนของนายทุนนั้นเนี่ยเขามีพฤติกรรมเป็นแบบไหนเขากระทำอย่างไรแก่พี่น้องประชาชน ดังนั้นวันนี้เมื่อเราเห็นว่าสิ่งที่รัฐบาลทำนั้นไม่ถูกต้องโดยเฉพาะกาสิโนที่จะนำให้ประเทศชาติประชาชนและลูกหลานของเราในวันข้างหน้านั้นประสบกับปัญหาความทุกข์ยากนั้นเราจึงจำเป็นจะต้องร่วมมือกันใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าประเด็นเฉพาะหน้าของพี่น้องเกษตรกรเราก็ต้องร่วมกันสู้ใช่หรือเปล่าปัญหาที่ทำกินหรือที่ทำกินมีไม่เพียงพอการประกาศที่ของหน่วยงานราชการไม่ว่าจะเป็นกรมป่าไม้กรมอุทยานประกาศทับที่ชาวบ้านที่อยู่ทำกินมาเป็นร้อยร้อยปีเนี่ยมันไม่ถูกต้องใช่หรือเปล่า มติครม.กฎหมายพระราชกฤษฎีกาก็พูดชัดว่าต้องเอาที่เหล่านั้นคืนให้แก่ราษฎรใช่หรือเปล่าพี่น้อง แต่เขาไม่ทำใช่หรือเปล่า เขาไม่ทำใช่หรือเปล่า แต่เขาเอาที่ป่าเสื่อมโทรมออกโฉนดให้กับนายทุนพี่น้องเห็นหรือเปล่า แต่เขาทำได้ทำไมกับนายทุนก็ทำได้แต่ทำไมกับชาวบ้านก็ทำไม่ได้วะ ใช่หรือเปล่า ไอ้นี่แหละที่เราจะต้องมา ให้มันประกาศให้ชัดเจนวันพี่น้องทั่วประเทศต้องร่วมไม้ร่วมมือกัน เพื่อพูดในแต่ละเรื่องพูดในแต่ละราวเรื่องในแต่ละประเด็นปัญหาของเกษตรกรก็สามารถขึ้นเวทีคปท.ได้ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าพี่น้องเราไม่เคยปฏิเสธปัญหาของชาวบ้านปัญหาของเกษตรกรปัญหาของพี่น้องผู้ใช้แรงงาน เราก็นำไปสู่ขึ้นเวทีนี้โดยตลอดใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าเพราะฉะนั้น พี่น้องทั้งประเทศณเวลานี้ก็ต้องมาร่วมกันว่าเราจะยืนหยัดต่อสู้กันยังไง นะครับในอนาคตข้างหน้าและโดยเฉพาะวันพรุ่งนี้เป็นจุดชี้ขาดนะครับพี่น้องที่รักทั้งหลายเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องจำเป็นที่จะต้องประกาศจุดยืนให้แจ่มชัดและแสดงออกร่วมกันซึ่งพลังแห่งความดีซึ่งพลังคุณธรรมที่จะร่วมกันสกัดกั้นกาสิโนเพื่อร่วมกันสกัดกั้นให้ไม่ให้ประเทศชิบหายไปกว่านี้ใช่หรือเปล่าพี่น้องใช่หรือเปล่าพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยสู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ เราจะสู้ร่วมกันแล้วชัยชนะจะเป็นของประชาชนขอบคุณครับ